จากจำนวนนักท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ต ที่มีจำนวนกว่า 12 ล้านคน รวมกับประชาชนชาวภูเก็ต และผู้เข้ามาประกอบอาชีพกว่า 700,000 คน ที่อาศัยอยู่บนเกาะภูเก็ตแห่งนี้ ย่อมส่งผลต่อปัญหาสิ่งแวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นน้ำเสีย อากาศเสีย การจราจร ความเสื่อมโทรมทางธรรมชาติ และการจัดการขยะซึ่งเป็นปัญหาสำคัญ ที่จะต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน การจัดการขยะมูลฝอยของจังหวัดภูเก็ต บริหารจัดการแบบรวมศูนย์ โดยทุกท้องถิ่นทั้ง 19 องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และเอกชนทุกแห่ง เก็บขนรวบรวมขยะส่งมายัง ศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยจังหวัดภูเก็ต ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการบริหารจัดการขยะมูลฝอยจังหวัดภูเก็ต ปัจจุบันมีปริมาณขยะเฉลี่ยเป็นจำนวนกว่า 750 ตันต่อวัน และอัตราการผลิตขยะเท่ากับ 1.88 กิโลกรัมต่อคนต่อวัน และแนวโน้มเพิ่มขึ้นของปริมาณขยะได้พบว่า เพิ่มขึ้นในอัตรา 7.3% ต่อปี ศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยจังหวัดภูเก็ต มีระบบการกำจัดขยะ 4 ประเภทด้วยกันดังนี้ ระบบฝังกลบอย่างถูกหลักสุขาภิบาล ระบบเตาเผาขยะ ระบบจัดการขยะติดเชื้อ และระบบจัดการขยะอันตราย จากปริมาณขยะที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมากกว่า 750 ตันต่อวัน ซึ่งมีอัตราการเพิ่มขึ้นร้อยละ 7 ต่อปี หากเป็นเช่นนี้ จังหวัดภูเก็ตจะมีขยะมากกว่า 1,000 ตัน ซึ่งเกินขีดความสามารถของศูนย์กำจัดขยะที่จะรับได้ เพราะระบบกำจัดขยะที่มีอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งมีระบบเตาเผาที่สามารถรองรับขยะได้เพียง 950 ตันต่อวัน และมีระบบฝังกลบขยะที่รองรับได้เพียงเล็กน้อย การลด คัดแยก และการใช้ประโยชน์ขยะจากต้นทาง ที่จะต้องขับเคลื่อนให้มีการดำเนินการอย่างจริงจังเป็นรูปธรรม โดยจากข้อมูลวิเคราะห์องค์ประกอบขยะได้พบว่า ส่วนใหญ่มากกว่าร้อยละ 50 เป็นขยะอินทรีย์ ซึ่งสามารถนำมาแปรสภาพในรูปแบบต่างๆได้ จากความต้องการที่จะลด คัดแยก และใช้ประโยชน์ขยะ โดยเฉพาะขยะอินทรีย์ รวมไปถึงการบำรุงรักษาสิ่งแวดล้อม สร้างจิตสำนึก สร้างเครือข่ายการเฝ้าระวังด้านสิ่งแวดล้อมและพลังงาน เทศบาลนครภูเก็ต คณะกรรมการบริหารจัดการขยะมูลฝอยจังหวัดภูเก็ต และเครือข่ายภาครัฐและเอกชน ประชาชน ได้จัดตั้งมูลนิธิเพื่อสิ่งแวดล้อมภูเก็ตขึ้น เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2555 ที่ผ่านมา สำหรับศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีจัดการขยะอย่างยั่งยืน ก่อเกิดเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และประชาสัมพันธ์ รวมทั้งปลูกจิตสำนึกให้ประชาชน นำขยะอินทรีย์ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ มีสถานีถ่ายทอดเทคโนโลยีประกอบไปด้วย ถังหมักอินทรีย์แบบเติมอากาศครัวเรือน ถังไม่มีวันเต็ม ไส้เดือนดินกินขยะ น้ำหมักชีวภาพ ปุ๋ยหมักแบบไม่พลิกกลับกอง การเลี้ยงหมูหรือการเลี้ยงหมูหลุม ปลากินพืช ถังหมักก๊าซชีวภาพจากขยะอินทรีย์ และไบโอดีเซล ซึ่งเป็นการลดขยะของเสีย และประชาชนที่สนใจสามารถเข้ารับการอบรมได้ตลอดปี ปัจจุบันในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต มีศูนย์เรียนรู้ด้านการจัดการขยะไม่น้อยกว่า 10 แห่ง กระจายอยู่ทั้งพื้นที่ และมีเครือข่ายจัดการขยะ โดยมูลนิธิเพื่อสิ่งแวดล้อมภูเก็ต ประชาคมพิทักษ์สิ่งแวดล้อมภูเก็ต โดยได้รับอุดหนุนงบประมาณจากเทศบาลนครภูเก็ต เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีไปสู่ศูนย์เรียนรู้เพิ่มเติม
คือศูนย์เองเนี่ยเราจะมีศูนย์เรียนรู้อยู่ภายในหลายๆหน่วยนะฮะไม่ว่าเรื่องของไส้เดือนน้ำหมักชีวภาพปุ๋ยอินทรีย์พวกนี้เราจะเป็นลักษณะของศูนย์เรียนรู้ เจตนาก็คือเพื่อให้คนที่เข้ามาในโรงกำจัดขยะ สามารถเห็นว่าเราเนี่ยทำ ขยะเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ เราเคย เรียกชาวบ้านมาคุยกันเรื่องของสิ่งแวดล้อม มีการลงมือปฏิบัติ แต่ว่า ผลสัมฤทธิ์เนี่ยมันได้แค่ประมาณสัก 10-20% เอง เพราะว่าคนที่เอาไปทำจริงๆนะมันมีน้อย แต่ว่าถ้าเราสร้างศูนย์ขึ้นมาเนี่ยศูนย์เองมีหน้าที่เป็นคนที่จะไปรีครูทคนเข้ามาในแต่ละที่แต่ละที่ซึ่งจะง่ายกว่า เพราะว่าทุกคนมันอยู่ในบริเวณหรือมีความคิดในลักษณะเดียวกันนะครับ มันก็จะกระจายเรื่องแนวคิดเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยกระจายสู่จังหวัดภูเก็ตได้เร็วขึ้นนะครับ
ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านดอน
เวลารถจัดเก็บขยะที่ไปเก็บตามในตรอกซอกซอยในหมู่บ้านเนี่ย มันจะมีการบีบอัดขยะ มันจะมีน้ำไหลออกมา ในขยะนั้นนะมันจะเป็นพวกขยะเปียก ขยะอินทรีย์ต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดกลิ่นเหม็น แล้วพอหลังจากรถผ่านไปแล้วก็ ชาวบ้านเขาจำเป็นจะต้องเอาน้ำเนี่ยฉีด ล้างเพื่อดับกลิ่นเหม็นนะ ก็จาก สิ่งนี้ พวกทสม.ก็ได้นั่งปรึกษาหารือ และก็พูดคุยกับผู้นำท้องถิ่นอะไรด้วย ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้าน ผู้อำนวยการโรงเรียน นายกอบต.และ ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เจ้าหน้าที่ ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ต และมูลนิธิสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ตเนี่ยก็ได้เข้ามา ร่วมกันปรึกษาหารือ ว่าเราจะทำอย่างไรนะก็ตกลงกันว่า น่าจะเอาพวกขยะ ที่เป็นขยะอินทรีย์ทั้งหลายแหล่เนี่ย ที่มันมีประมาณสัก 60% เนี่ย เอามาทำเป็นปุ๋ยเสียผมคิดว่ามันน่าจะดีขึ้นแล้วครับตอนนี้เพราะว่าจะเริ่มขยายเครือข่ายเนี่ยไปยังหมู่บ้านอื่นด้วย ตอนนี้มีหมู่บ้านที่จะตอบรับก็คือหมู่ที่ 9 บ้านป่าคลองชีพเนี่ยเขาก็เริ่มเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็เขาจะตอบรับ ในกิจกรรมการคัดแยกขยะนี้ด้วยครับ
ศูนย์เรียนรู้โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
โรงพยาบาลเราเป็นโรงพยาบาลศูนย์แพทย์ แล้วก็มีแพทย์เฉพาะทางเยอะ แล้วก็ทำให้ผู้มาใช้บริการเยอะเป็นเงาตามตัว เมื่อเป็นเงาตามตัวปั๊บนี่ปัญหาที่ตามมาก็คือขยะ ทีนี้ทางโรงพยาบาลทางฝ่ายบริหารเขาก็ตระหนัก ว่าเราก็เป็นองค์กรหนึ่งในจังหวัดต้องมีความรับผิดชอบต่อสังคมในเรื่องขยะ ก็ ต้องประชุมวางแผนกัน ทีนี้ก็ตั้งเป็น รูปของธนาคารขยะ ไบโอแก๊ส ไบโอดีเซล ปัญหาเรื่องขยะนี่แก้ได้ครบวงจรหมดเลย แล้วก็ขอความร่วมมือจาก ญาติผู้ป่วยที่มาใช้บริการของเรา คือให้เล็งเห็นถึงพิษภัยของน้ำมันพืชที่ใช้แล้ว ปกติเขาก็ทิ้ง ตามถังขยะอะไรพวกนี้ลำรางสาธารณะ แล้วก็ชี้ให้เห็นถึงอันตรายที่จะเกิดตามมา เราแก้ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมในโรงพยาบาลเราได้แล้ว เราสามารถลดค่าใช้จ่าย ในด้านพลังงานเชื้อเพลิงได้เยอะเลยครับ ปีนึงประมาณ 80,000 กว่า
ศูนย์เรียนรู้โรงเรียนอบจ.บ้านนาบอน
คำว่าร้านค้าศูนย์บาทนี่คือครูจะต่อยอดมาจากธนาคารขยะ เนื่องจากธนาคารขยะปกติแล้วเราทำขยะอยู่แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้ไปเห็นมาจากชุมชนนะคะ คือไม่ได้เห็นของโรงเรียนหรอกเห็นจากชุมชนทีนี้ก็มีแนวคิดว่าเราน่าจะนำเงินส่วนที่เป็นธนาคารขยะที่มันเป็นกำไรอยู่แล้วน่าจะสร้างประโยชน์ให้กับเด็กมากกว่านี้เพราะว่าเด็กจะมีทางเลือก คือทางเลือกอันที่หนึ่งคือถ้าเขาอยากได้เงินเขาก็เข้าธนาคาร แต่ถ้าวันนี้เขาไม่มีเงินที่จะซื้อสมุดซื้อหนังสือซื้ออุปกรณ์การเรียนเขาก็สามารถหิ้วขยะมาจากบ้าน แล้วก็เดินเข้ามาที่ร้าน แล้วก็บอกว่านี่ราคาเท่านี้นะเอาอะไรได้บ้าง
เมื่อก่อนค่ะ หนูไม่เคยสนใจขยะพวกนั้นเลย เมื่อมีโครงการหนูก็ เริ่มเก็บขวดน้ำเก็บขวดแก้วที่เขาทิ้งนำมาแลกเป็นอุปกรณ์การเรียนค่ะ
ศูนย์เรียนรู้เทศบาลตำบลวิชิต ศูนย์เรียนรู้โรงแรมรอยัลภูเก็ตซิตี้
สาเหตุที่เราตั้งศูนย์ขึ้นมาก็คือต้องการให้ พนักงาน มีสุขภาพที่ดีนะครับโดยการใช้สารเคมีน้อยลง ต้องการให้สิ่งแวดล้อมที่ดีกับสังคมนี้ นะครับและต้องการที่จะ นำผลิตภัณฑ์จากขยะเนี่ยเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุดเอาออกจากโรงแรมให้น้อยที่สุดน้ำยาซักผ้าที่เราผลิตนะฮะเราก็จะใช้เปลือกส้มมะนาวส่วนเปลือกส้มเนี่ยเราก็จะเอามาทำเป็นน้ำยาล้างจาน นะครับส่วนส้มกับมะนาวรวมกันเนี่ยเอาเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำกับน้ำยาล้างมือ นะครับส่วน น้ำหมักที่เอามาเทชักโครกดับกลิ่นเหม็นเนี่ย ก็คือเปลือกสับปะรด นะครับส่วนเศษอาหารที่เหลือจากโรงแรมทั้งหมดเอามาหมักเป็นปุ๋ยนอกเหนือจาก ที่เราทำน้ำหมักชีวภาพแล้วนะครับส่วนในห้องพักเนี่ยเราก็รณรงค์ในด้านของ 26 มาตรการนะครับเพื่อให้แขกได้มีส่วนร่วมกับสิ่งแวดล้อมของโรงแรมอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับถุงผ้าอนามัยกระดาษรองแก้วแล้วก็มีป้าย Do not disturb ป้ายห้ามรบกวน
ศูนย์เรียนรู้โรงเรียนเทศบาลเมืองภูเก็ต
ที่มาของศูนย์ต่างๆนี้เกิดขึ้นเนื่องจากว่า บริบทของโรงเรียนของเราเนี่ยเต็มไปด้วย ต้นไทรมีเป็นจำนวนมาก แล้วก็ต้นไทรเนี่ยมันจะผลัดใบออกมา เมื่อก่อนเราเอาใส่ถุงดำแล้วก็ให้เทศบาลเอาไป ซึ่งก็พบว่ามันก็มีปัญหา กับเขาเราซึ่งเป็นต้นทางก็คิดหาวิธีที่จะ สลายหรือว่าลดภาระตรงนั้นไปโดยการนำมาทำปุ๋ยหมัก พอเราได้ทำอย่างเงี้ยนะครับในเรื่องสิ่งแวดล้อมเราก็ได้ขยายก็เลยจัดตั้งเป็นศูนย์ต่างๆขึ้นในโรงเรียน จุดเด่นที่สุดนะครับ ก็ จะเป็นเรื่องของธนาคารขยะนะครับ ตอนเช้าๆ7 โมงนี่จะมีนักเรียนนะครับ พร้อมทั้งผู้ปกครองจะมีขยะมาจากบ้านด้วยเพราะแยกจากที่บ้านแล้วก็มาฝากที่ธนาคาร นะครับ พอถึงวันศุกร์เนี่ยเขาจะ เราจะติดต่อทาง บริษัทให้ ที่รับขยะมารับขยะไปเป็นอาทิตย์อาทิตย์ขยะบางส่วนเนี่ย เราก็ยังนำไป รีไซเคิลซึ่งจะเป็นครูที่สอนการงานอาชีพนะครับ จะให้เด็กประดิษฐ์สิ่งของต่างๆ จากที่โรงเรียนได้ดำเนินการเรื่องสิ่งแวดล้อมมาศูนย์ต่างๆนะครับ เราพบว่าพฤติกรรมของนักเรียนนี่ เปลี่ยนไปมากนะครับ นักเรียนรู้จักคัดแยกขยะรู้จักเรื่องการรักสิ่งแวดล้อมเรื่องไฟน้ำต่างๆ ครอบคลุมหมด นะครับ เด็ก ในห้องเรียนเนี่ย ถังขยะหลังห้องเรียนเนี่ยเราพบว่า ปริมาณขยะที่เมื่อก่อนเคยเต็มถังอยู่กระดาษเต็มหมด ตอนนี้ไม่มีเพราะว่าเด็กสามารถเอามาแยก แล้วก็เอามาฝากไว้ที่ธนาคาร แล้วก็ได้ผลประโยชน์เป็น เงินตอบแทนนักเรียนด้วยนะครับ
ปัจจุบันศูนย์การเรียนรู้ทั้ง 7 แห่ง เป็นต้นแบบพัฒนาการจัดการสิ่งแวดล้อมและพลังงาน จนได้รับการเชื่อถือและยอมรับ รวมไปถึงสมควรได้รับการเชิดชูเกียรติ เพื่อส่งเสริมให้มีการพัฒนายิ่งขึ้น และอีกหลายศูนย์การเรียนรู้กำลังก่อเกิดขึ้นในจังหวัดภูเก็ต เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีในการจัดการสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคต